กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายนะครับของลาวพัฒนาเด้อนะครับ เป็นวันสุดท้ายของลาวพัฒนานะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง7สำนัก7อาจารย์นะครับพี่น้องนะครับเนาะว่าแนวทางเพิ่นให้มาตัวใดนะครับ ที่ถืกตาถืกใจพี่น้องบอนะครับให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะนะครับ อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณานะครับ แนวทาง7สำนักนะครับ7อาจารย์มีเข่ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ พี่น้องก็คงสิทราบดี7สำนัก7อาจารย์ครับพี่น้องนะครับอะไรมาตัวใดบ่ดีก็แก้ไขให้แล้วพี่น้องเอามานำเสนอให้พี่ให้น้องพิจารณากันนะครับบ่ต้องซีเรียสพี่น้องนะครับสำหรับ7สำนัก7อาจารย์มีดีแน่นอนนะครับมื้อนี้สิพาไปติดตามแนวทางของ7สำนัก7อาจารย์พี่น้องนะครับแม้นลาวเฮาสิหลุดแต่ไทยเฮาก็มาตรงๆพี่น้องนะครับสำหรับรัฐบาลไทยเฮาก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังนะครับ7สำนัก7อาจารย์มาแทบทุกอาจารย์พี่น้องบ่ว่าสิจับคู่บ่ว่าสิวิ่งหรือบ่ว่าสิลูดพี่น้องนะครับเอาพี่น้องไปใส่วันที่กันก่อนเนาะใส่วันที่กันก่อนพี่น้องวันที่17มีนาเนาะ17 17พี่น้องทับ3เด้อทับ3ทับ68พี่น้องนะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับผมแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องอันนี้เป็นของปู่มงคลพี่น้องนะครับลาวพัฒนาปู่มงคลนะครับเนาะจากสำนักจาก7สำนัก7อาจารย์ลาวพัฒนาจังได้ก็มีบนมีล่างนะพี่น้องคืนนี้แน่นอน7สำนัก7อาจารย์มีบนมีล่างเด้อจำคำพ่อใจดีเว้าดีๆ7สำนักมีบนมีล่างลาวพัฒนาปู่ทองนะครับปู่มงคลเห็นบ่พี่น้องปู่มงคลเด้อปู่ทองเสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้ปู่มงคลนะครับ หลักกันป่วยกันไข่มาหลงๆลืมๆเด้พี่น้อง ก็ตรวจขอไปพี่น้องกันหลายๆเด้อพี่น้องนะครับอันใดก็อยู่กับพี่กับน้องนี่แหละ นะครับ ขยายอย่างน้อยให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่างพี่น้อง เขาหรือหลุดพี่น้อง สองทุ่มครึ่งมือแรงเด้อ นะครับพ่อใจดีบอกว่ายังไงก็ต้องเข้า7สำนัก7อาจารย์ไม่ต่ำกว่า 3-4 อาจารย์แน่นอน นะครับวิ่งบนล่างเนาะ6กับ7 6กับ7พี่น้องนะครับ6กับ7นะครับนี่คือแนวทางของ นะครับปูเพิ่นจัดมาให้พี่น้อง นะครับ ปูจัดมาให้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวใส่พี่ให้น้องไปพิจารณา เบิ่งน้ำกันว่าปูเพิ่นจัดยังไงแน่ แนวทางตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะจับคู่ นะครับ จับคู่พี่น้องก่อนจะไปจับคู่พี่น้องมาเบิ่งผลงานของปูมงคลกัน ผลงานปูมงคลนะครับผลงานปูมงคลเด้อพี่น้องนะครับ ผลงานปูมงคลนะครับงวดที่ผ่านมา ออก77ล่างออก11พี่น้อง แต่เพิ่นก็วิ่งมาเข้ามา7อยู่เด้อ วิ่งเข้ามา7อยู่พี่น้องนะครับ71ถ้ามันตัวนั้นก็สิ เข้าอยู่พี่น้องนะครับเนาะถ้าเป็น771มันเป็น11เป็น177พี่น้องนะครับ แต่ก็วิ่งเข้าอยู่พี่น้องปูมงคลเนาะ แล้วก็ไปตามต่อกันพี่น้องไปสู่ต่อกันเพิ่นแก้ไขให้แล้วพี่น้องเด้อนะครับไม่พลาดไม่รอดแน่นอนคืนนี้ นะครับ มาเบิ่งจับคู่พี่น้องจับคู่นะของปูมันจับยังไงมาชมกันเลยพี่น้อง6 1นะครับ6 2พี่น้อง6 3พี่น้อง6 4 นะครับพี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่มงคลเด้อจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณา พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องแนวทาง มีเข่ามีหลุดด้วยพี่น้องเด้อจึงได้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้หลายพี่น้องให้พ่อใจดีได้มีกำลังใจจักหน่อยพี่น้องนะครับ ยอดคนเบิ่งกันน้อยหน่อยพี่น้องแนวทางเขาดีดี นะครับบ่ว่าไทยบ่ว่าลาวนะครับ ชุดที่สองพี่น้องนะครับชุดที่สองเด้อ มาเบิ่งชุดที่สองมันจับคู่ยังไงพี่น้อง นะครับชุดที่สองจับคู่นะครับ7 2 7 3 7 4 7 6นี่พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่มงคลเนาะพี่น้องเนาะจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับอยู่ที่พี่ที่น้องสิพิจารณาเอานะครับผม วันที่17 มีนา2568เด้อ ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนล่าง6กับ7พี่น้อง นะครับจับคู่6 1 6 2 6 3 6 4 7 2 7 3 7 4 7 6เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอแล้วแหละพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้พี่น้องเด้อฝากไว้น้ำในกันแล้วกันเป็นกำลังใจพี่น้อง2 ทุ่มครึ่งมื้อแรงเขาหลุดรู้กันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ